ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีเจ้า วันนี้เฮามากิ๋นจิ๊นจุ่มชาบูกั๋น แล้วก็ตัก ตัก ตักไปเลย แล้วก็ใส่ผักลงไปในหม้อ ใส่จิ๊นลงไป ใส่ต่างๆ นานาลงไป ใส่อี่กุ้งลงไป แล้วก็ใส่เนื้อจุ่มๆ ไป อุ๊ย จุ่มไปจุ่มมาจิ๊นหาย อ่ะ ใส่ใหม่ ใส่ใหม่ ก็จุ่ม จุ่ม จุ่ม ตักขึ้นมาก็จุ่มน้ำจิ้ม แล้วก็เข้าปาก อร่อยมากเลย อ่ะ จุ่มน้ำจิ้ม แล้วก็เข้าปากใหม่ ใส่หมูลงไป ใส่ไปติ๊กๆ อ่ะ ก้น อร่อย ใส่ไข่ แล้วก็ตี ตี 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 แล้วก็ใส่หมูจุ่มไปในไข่ แล้วก็จุ่มน้ำฮ้อนกำ แล้วก็ขึ้นมา อร่อย ใส่สาหร่ายก้นๆ แล้วก็ตักขึ้นมา โอ้โห เหมาะขนาด จุ่ม กิ๋นอี่กุ้ง กิ๋นอี่กุ้ง อุ๊ย อุ๊ย ฮ้อน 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 แกะหน่อย แกะหน่อย จุ่ม กิ๋นทำไม ต่อไปก็ตบท้ายด้วยข้าวเหนียวมะม่วง อร่อยมากเลย ของหวาน กิ๋นข้าวเหนียวนัวๆ ตบท้ายด้วยไอติม แต่ท้ายยังไม่สุด ต่อไปหนังไก่ทอด บาย